ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาวนุสรา แสงหิรัญ ตำแหน่งครู คศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลด่านทับตะโก สังกัดเทศบาลตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวนุสราแสงหิรัญ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปี ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการเข้ารับราชการ ข้าพเจ้าบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการ วันที่ หนึ่ง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลด่านทับตะโก สังกัดเทศบาลตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู คศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลด่านทับตะโก รวมอายุราชการ แปด ปี สี่ เดือน งานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นเด็กเล็กปีที่หนึ่ง ปฏิบัติการสอนในระดับปฐมวัย งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ เจ้าหน้าที่งานวิชาการ เจ้าหน้าที่การเงิน ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี และเวรวันหยุดราชการ และงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ พฤติกรรมการรักษาระเบียบวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย กฎระเบียบและข้อบังคับของหน่วยงานอย่างเคร่งครัด แต่งกายที่เหมาะสมกับกาลเทศะ มีความซื่อสัตย์สุจริตในวิชาชีพ ตรงต่อเวลา มาปฏิบัติราชการก่อนเวลา และกลับหลังเวลาราชการทุกครั้ง ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักสามัคคีในองค์กร มีความละอาย และเกรงกลัวต่อการกระทำความผิด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และอบายมุขต่างๆ เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เพื่อนร่วมงาน และนักเรียน เชิดชู และเคารพสถาบันหลักของชาติ คือ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในการสอนด้วยความเอาใจใส่ รักศิษย์ และถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และงานอื่นๆ นอกเหนือจากงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ อย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง โดยไม่เบียดเบียนเพื่อนร่วมงาน มีการปฏิบัติงาน เป็นหมู่คณะ ข้าพเจ้าก็เต็มใจในการปฏิบัติงาน ทุกอย่างอย่างเต็มกำลังความสามารถ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยมีความประพฤติดี ซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีพฤติกรรมแสวงหาประโยชน์ในทางมิชอบ ยึดมั่นในศีลธรรม มุ่งกระทำความดี ละเว้นความชั่ว และศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีความเมตตากรุณา รักสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละ อุทิศตนในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ด้วยความขยันหมั่นเพียร ยึดมั่นในคุณธรรม ดำรงไว้ซึ่งความถูกต้องเป็นธรรม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่เพื่อนร่วมงาน และนักเรียน โดยการปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดที่เป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ให้มีคุณภาพ ถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมีการพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ได้ศึกษาหลักสูตรของสถานศึกษา และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าได้จัดหาและผลิตสื่อการสอนที่เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ เน้นสื่อเพื่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งผู้เรียนและผู้สอนให้เกิดความสนใจ ความสนุกสนานในการเรียนรู้ร่วมกัน สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี ข้าพเจ้ามีความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ ให้คำปรึกษาและบริการผู้ปกครองเกี่ยวกับข้อมูลเอกสารประจำชั้นต่างๆ และขอความร่วมมือกับผู้ปกครองในการช่วยเหลือผู้เรียนในทุกๆด้าน เพื่อให้ผู้เรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง มีความพึงพอใจในการให้บริการ การแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ติดตามองค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงวิชาการและวิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ทางวิชาการ หรือวิธีการอื่นๆ ตามโอกาสที่เหมาะสม สมรรถนะที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ สนับสนุน เพื่อนร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังแสดงบทบาท ผู้นำ และผู้ตามที่ดี ในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มกำลังความสามารถ สมรรถนะที่ห้า การออกแบบการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำสื่อการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนรู้มากขึ้น อีกทั้งยังออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข สมรรถนะที่หก การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความพร้อมตามพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยเน้นการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย อีกทั้งยังปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน เพื่อให้ทราบสภาพปัญหา ดำเนินการแก้ไขปัญหา ให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข สมรรถนะที่ เจ็ด การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศ ทั้งในและนอกห้องเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนรู้สึกถึงความรักความอบอุ่น ปลูกฝังให้ผู้เรียนช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของห้องเรียนอยู่เสมอ จัดทำสื่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้การเสริมแรงทางบวก เพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าในตนเอง และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ด้วยความตั้งใจ ให้ผู้เรียนมีความรักและสามัคคีกัน ด้านที่สาม ผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ผลงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในการร่วมกันพัฒนาผู้เรียนและให้บริการสังคมด้านวิชาการอย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ ผลงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งและคุณภาพการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิทยาฐานะ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง และนำไปใช้ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ได้ครบตามองค์ประกอบ ดำเนินการแก้ไขปัญหาผู้เรียน โดยการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ มีการประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจ สร้างเครือข่ายทางวิชาการ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการเรียนรู้ ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ อย่างมากมาย ผลที่เกิดกับผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยกำหนดไว้ สอง ผู้เรียนสนใจเรียน แสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ อย่างมีความสุข สาม ผู้เรียนมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ สี่ ผู้เรียนมีคุณธรรมและจริยธรรม ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษา ห้า ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม หก ผู้เรียนมีการแสดงออกด้วยความมั่นใจ ร่าเริงแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น มีความกระตือรือร้น มาเรียนอย่างสม่ำเสมอ เรียนและร่วมมือในการทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน เจ็ด ผู้เรียนปรับตัวเข้ากับเพื่อนและสถานการณ์ต่างๆได้ดี เป็นที่ยอมรับของเพื่อนและครู ผลที่เกิดกับสถานศึกษาและ ชุมชน หนึ่ง ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการดำเนินงานของสถานศึกษา สอง คณะครูมีความรักและสามัคคีกันภายในหน่วยงาน ช่วยเหลือเกื้อกูลและร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม มีการสร้างหรือผลิตผลงานของนักเรียน ครู ผู้บริหารมากขึ้น สี่ มีบรรยากาศทั้งในและนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของครูและนักเรียน ห้า สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน และองค์กรต่างๆ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาในการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ